ศาลจังหวัดหลังสวน
ครับ
นะ
อย่าตั้งอย่าตั้ง
อ่า อ่าพันตำรวจโทเกียรติวันพืชผลผู้ร้องนะ
ครับแล้วคนไหนครับนี่
ผมครับอ่านะผมนะ
อ๋อครับ
ด้วยศาล เห็นมีเหตุผลสมควรให้ค้นสถานที่บ้านเลขที่สาม
หมู่สอง
ตำ
ตรงนี้หมู่สองครับเอาไว้ถูกครับ
อ่า อ่าตำบลทุ่งตะไคร้
งั้นยังไม่ค้นนะตรงนี้เพราะหมู่ผิด
อำเภอ อ่า ก่อนค้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร หรือตามบ้านตามแผนที่สังเขปแนบท้ายนะเพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิด ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือโดยได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้ หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด
อือฮึ
นะ จึงออกหมายค้นนี้ให้พันตำรวจโทกฤษณพรพืชผล
ครับ
สารวัตรกองกับวิเคราะห์ข่าวนะ ให้ค้นบ้านในวันที่ห้าธันวาคม ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา ติดต่อกันไปจนกว่าจะเสร็จสิ้น
ครับ
นะ
เรื่องอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็คือบ้าน ตามภาพถ่าย
ครับ
นะ ก็คือ ก็คือบ้านหลังนี้นะ
ครับ
ภาพถ่ายนะรถ บ้านหลังนี้ ก็คือ เรื่องก็คือว่า เราได้ ปล่อยกู้ได้อยู่มั้งไหม
ครับ
ทำทำใช่ไหม
ครับ
นะก็เดี๋ยว เดี๋ยวคนอนุญาตเพิ่งมีของรับจำนำได้อยู่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ขออนุญาต สักสองสามคนนะข้าวคนเดี๋ยว น้องเป็นคนรับคน
ได้
ครับได้
ปืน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 อะไรมีไหม
ปืน ปืนได้มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
เอาเข้าเข้าทางนี้ก็ได้เลย
เราถูกใจกัน
เอา ครับเอาคนตรงไหนครับ
โทษนะครับ
เอาเรานอนห้องไหน
นอนห้องไหน เอาเลยจะคนอะไรอีกไหมครับในบ้าน
ใจเย็นพี่
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
ก็เอาเอาทีละเรื่องเอาไว้จบทีละเรื่อง
ของผมหน้าที่ผมคือมีการตรวจสอบโทรศัพท์นะ
ครับ
หน้าที่ผมอะโทรศัพท์พี่ใช้เครื่องไหน
เรื่องนี้ครับ
เอ่อเฟซบุ๊กที่พี่ใช้เนี่ย อยู่เครื่องไหน
เรื่องนี้ครับ
นี่นะ อันนี้ อันนี้คือเฟซบุ๊กพี่
ครับ
ถูกต้องนะอ่าผมจะดูเนี่ยครับ ของลุงเนี่ย
อ่า
มันมันต้องเป็นก่อน ได้ฟังแล้วชื่อ อ่านเข้าก่อน
ผมได้ความนี้ได้
คือคือเราเอออ่านดู
ได้ ผิดหลัก
ก็คือหมายนี้เรารับทราบแล้วว่าหมายนี้ก็คือตำรวจได้แสดงให้เราอ่านเองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวโอเคเอา
ไปตื้อ
ทำไปตามหน้าที่ทำไปตามกระบวนการก่อนนะเดี๋ยวจะพาเราไปที่โรงพักทุ่งตะโก
ครับครับครับ ครับ ครับ
นะข้อหาก็คือเบื้องต้นนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าผิดถูกเบื้องต้นก็คือเอ่อปล่อยเงินกู้เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะกับสองประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่รับอนุญาต
อ่ะ อ่ะ ครับ ครับ
นะเบื้องต้นนะ
ครับ
เดี๋ยวไปโรงพักกับพวกพี่
ครับ ครับ
นะโอเค
พี่นั่งไปกับผมทุกคนเพื่อความสะดวกนะ
นั่งสักสองคนก็ได้กันนะ
อ่ะ ไป ไปกันได้
อ๋อเดี๋ยวเส้นลังไม้
ต้องเป็นหลังหมายก่อนครับ
เดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึง